สวัสดีค่ะ JK โน พามาชมกับอพาร์ตเมนต์ทำเลดีนะคะ พร้อมสำหรับการประกอบกิจการได้เลยด้วยนะคะ ด้านหน้าของตึกนี่วิวดีมากค่ะทุกท่านสามารถมองเห็นตึกของพาราไดซ์พาร์คอย่างชัดเจนเลยนะคะ นอกจากจะทำเลดีนะคะ วิวสวยแล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายได้นะคะ จากการปล่อยเช่าพื้นที่ตั้งเสาสัญญาณของ Dtac ด้วยนะคะภายในตึกพื้นที่สวยๆ วิวด้านหน้าดีค่ะท่านเดินทางสะดวกสบายนะคะ ก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายเลยค่ะ เว้นระยะห่างจากรั้วบ้าน สอง เมตรนะคะ เอกสารครบเลยค่ะ พร้อมโอน ด้านหน้าของตึกเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สี่ เมตรนะคะ ตึกอยู่ในซอยค่ะ ไม่แออัดแน่นอนนะคะ พร้อมกับทำเลดีๆนะคะ ภายในอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ละชั้นมีความสูง สามจุดห้า เมตรนะคะ มีห้องที่อากาศปลอดโปร่งค่ะ ถ่ายเทสะดวกนะคะ ตึกนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ สองร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย สี่สิบ ห้องนอน สี่สิบ ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอยถึง แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรเลยนะคะ ทำเลดีๆค่ะ เหมาะสำหรับการประกอบกิจการต่อได้เลยนะคะ ราคา สี่สิบแปดล้านห้าแสนบาทค่ะ เข้าออกสะดวกสบายนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายซอยเลยค่ะ ซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบห้า ซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้า ซอยเจ็ด อยู่ติดกับโรงเรียน Kid Academy International อยู่หลังห้างพาราไดซ์พาร์ค สี่ร้อย เมตร อยู่ห่างจากสวนหลวงรเก้า ฝั่งประตูดาวเรือง เก้าร้อย เมตร และห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีสวนหลวงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สร้างเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและคุยเจรจานัดหมายไปชมพื้นที่จริงติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ